ลิซ่า ลลิษากับผมทรงใหม่ หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าวง แบล็คพิงค์ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเธอนั้นเป็นสาวสวยที่โด่งดังมากๆ ถ้าใครไม่รู้จักถือว่าเชยมากๆเลยทีเดียว ซึ่งแม้กระทั่งดารานักแสดงในวงการบันเทิงหลายคน ยังชื่นชมและชื่นชอบเธอมากๆอีกด้วยล่ะค่ะ และล่าสุดนั้นลิซ่าได้ปรากฏตัวด้วยลุคผมหน้าม้าคู่ใจของเธออีกครั้ง แต่ดูเหมือนครั้งนี้เธอจะเอาใจแฟนๆด้วยการเปิดเหม่งโชว์ซะเลย โดยในภาพจะเห็นว่าลิซ่านั้นมาพร้อมกับทรงผมหน้าม้า ที่แหวกให้เห็นหน้าผากน้อยๆของเธออีกครั้ง และต้องบอกเลยว่าลิซ่าในลุคแหวกหน้าผากนั้นเผยให้เห็นแววตากลมโตของเธออย่างเห็นชัด ซึ่งโดยก่อนหน้านี้ลิซ่าเคยพูดกลางรายการ Knowing Bras ว่าถ้าอยากจะเห็นเธอนั้นเปิดเหม่งจะต้องจ่ายมา ห้าพัน ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งจะน่ารักขนาดไหนลองไปชมภาพกันเลยค่ะ